พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนสาวแต๋ว ป้า ลาวเมี้ยนพี่น้องเอ้ย ลาวเมี้ยน ลาวว่าตั้งจากเมื่อคืนพุ้น จนว่ามีแต่ปีกแมงไม้ลาวว่า เมื่อคืนนี่ลาวว่าเนาะ เมี้ยนกะแต่เช้าลาวว่า ปานนี้ยังบ่แล้วเพิ่นว่า <laughs> เนาะ เพื่อสิแล้วก็เอา โดนสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าผู้เดียว บัดยากลูกแน่ แล้วกะแม่เมี้ยน ลูกบัดเป็นคนเก็บบาดนี้ โอ้ ลาวสิเฮ็ดไปซังบาดนี้ ถูเฮือนบาดนี้
น้ำบ่มี อันนี้น้ำฝน
น้ำฝนบ่นี่นะ โต่งจนได้เป็นถังเป็นหยังเนาะ โต โดย แต่ละมื้อตั้งบ่ได้อยู่ซื่อๆ อีดอกอันนี้
บ่มีคนเฮ็ดนี่
คือว่าแหละผู้เดียว
เฮ็ดทุกอย่าง
ผู้เดียว ข่อยก็ยอมเจ้าได้ข่อยว่า
สู้ไปสิแหละ สู้ไปจักสิเฮ็ดจั่งใด
เนาะ เบิ่งๆ ดึงสายมาช่วยลาวก่อน ผู้เดียวลาวก็เนาะ เอาไปใส่ใส่ ก็ห้องน้ำบ่ เรียบร้อย ว้าย เปิดได้เลยบาดนี้ โอ้ โอ้ สิถูเฮือนบาดนี้ ถูสิแล้วอยู่บ่ ถูนี่เนาะ เจ้าอย่าแล่นลูก อย่าแล่น อย่าแล่น อย่าล้ม ย่านเจ้าล้มเลยลูก เออ เจ้าอย่าแล่นเด้อย่างเอา ผู้ ตั้งแต่เช้าๆ ยังบ่ได้พักบ่ได้ผ่อน อยู่ซื่อๆ บ่ได้เพิ่นว่า ต้องมีแต่เฮ็ดอย่างเดียว
เอาน้ำ น้ำบ่ได้ใส่ ไปลุงเด้อ
โห จะควมอยู่บ่เนาะ
ไปลุงเด้อ ไปถือ
อ๋อ มาให้ข่อยบ่ลูก ขอบใจเด้อ ใช้ลุงเจ้าอยู่ทางไหน ผู้ ผู้ลุงอยู่ผู้ ก้มแงวผู้
ไปลุงไป
ผู้อยู่ก้มแงวผู้ไป เออ โต บ่ได้พักบ่ได้ผ่อน ย้อนกาย ถ้าว่าไผได้เอาเป็นภรรยาก็ห่วย ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางสาวแต๋วนี่ แม่บ้านแม่เรือน ผู้ใดลูก ผู้ จักบ่ หึ
ไป ไปลูกไป
อ้าว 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 เอาไปลูก อ้าว เออ ไป
ไป ไปให้ลุงเด้อ ไป
ปาดเฮือนปาดซาน เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ต้องถู ถ้าว่าเฮาอันนั้นนี่บัด คือเว้านี่เนาะ คันบ่ถูบัดแมงไม้บินมาคู่มื้อ ถูคู่มื้อบ่สาวแต๋ว เช้าแลง เติ้ง สะพอเฮือนลาวจังเดือดมามะ โอ้ เฮาเห็นอันว่า คือว่าแหละเนาะ เฮามาถ่ายสิ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็ โอ้ย ว่าผู้เพิ่นก็ภูมิใจ ที่ว่าเฮือนที่เพิ่นสร้างให้นี่พัด คนที่อยู่ฮักษาเนาะ ฮักษาความสะอาดได้ดีพี่น้องเอ้ย มายังลูก ให้ป้าอีกบ่ โอ้ โดย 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 โอ้ จะให้ข่อยบ่ อ้าว ปัดไว้แล้วจังถูอีกทีนึง มันบ่แล้วแล้ว มันเลยมีแต่แมงไม้ เจ้าถูก่อน เจ้าบ่ปัดก่อนทางนี้
ให้มันอันนั้นก่อน
มันเซาลมก่อนบ่ <laughs> มันบ่ไหว มันบ่เซาลมนี่แหละเนาะ ฮะ ให้เขาอีก โล เออ เอาไปเลยเจ้า บ่กล้าไป อ่ะ เลาะเบิ่ง โอ้โห ทางเพิ่นถูเฮือนถูซานพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพิ่นถูเฮือนถูซาน ทางเฮาสิเลาะลงเบิ่งทางหมากไม้หมากตอกก่อน หลอกไม้หลอกตอกเพิ่น ผู้ เนาะ ฝนตกฝนหาดินใส่ ป้า สมว่าบ่ได้ อันนั้นก็แต่เช้าได้นี่เนาะ ผู้ ซักเครื่องซักของก็แต่เลิกพุ่นบ่จักนี่ บ่แม่นว่าแต่เช้า อ้าวโต เครื่องเสื้อผ้าลูกเต้าก็จนว่าแล้วเรียบร้อย อ้าโต โห มา <laughs> ซักแล้วบ่ได้ใส่น้ำยามา ใส่น้ำยามาอีก ปาโต มันก็บ่ได้จักเทื่อแล้วเนาะ อ้า หมากพริกเราเน่าเนาะ สาวแต๋วเนาะ มันอากาศร้อนได้นะ ป้า พี่น้องเอ้ย หมากพริกกะลก ผู้ มะเขือหมากหยังเป็นเบิดแล้วเรียบร้อย ของเรา ของสาวแต๋ว เอ้า คือกันนี่ คือกัน ผักอาณาหัวสิไคลาวก็ปลูกก็งามอีดอนี่ โอ้โต โอ้ หมากถั่วหมากทางแบบว่าปูกไว้พอบ่ได้ซื้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ สมว่าเฮาบ่ได้หาเงินหาคำทางใด เฮาก็ดุหมั่นปลูกก็ได้กิน ปลูกหมากพริกก็ป๊าดโต โอ้ ทางนี้เนาะ <coughs> หมากพริก หมากพาย หมากพริก หมากเขือ หมากเด่นนี่ยังมีเบิดครบชุด เฮือนสาวแต๋วพี่น้องเอ้ยเนาะ คนดุคนหมั่นคนขยันก็แบบนี้พี่น้องเนาะ หมากถั่วเพิ่นก็ โอ้ ลกย่างอยู่ พอได้กิน พอได้ให้ลูกกินเนาะ ไปย่างไปลูก เด้อ คำฮู้นี่กะ เด้อ โอ้ เนาะ ต้นไฟนี่บักมันเฮ็ดหยังสาวแต๋วนี่ โอ้ ต้นหมากไฟกับเพิ่นบักพี่น้องเนาะ บักง่าทางที่เพิ่นเด้ไปใส่เลินเพิ่นบ่จั่งใดเนาะ เพิ่นก็เลยตอน ทางนี้นี่บ่ได้ตอนมันทางนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นฮ่ม ฮ่มเย็นดีอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย มาเจ้า โอ้ เราเมียนเฮือนเมียนซาน เพราะว่าฝนตกจากมื้อวาน มื้อวานมื้อก่อนเนาะ มื้อวานนี่กับคืนวานนี่ล่ะ มีแต่แมงไม้บาดนี่ โอ้ หมากมู หมากมูหมากแตงก็เริ่มใหญ่เด้ จักหน่อยก็ล้มเครือได้นี่เนาะ โอ้ เสร็จแล้วถูเฮือน เฮือนลาวก็เดือมมะมะพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาไปเป็นแม่ศรีเรือนนี่ โอ้ ถือว่าโชคดี สมว่าเพิ่นมีข่าวดีเด้นี่เนาะ เพิ่นสิเอาคนมารักษาเฮือนซานนำเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย เอา ดีอกดีใจนำสาวแต๋วเพิ่น มายังเนาะ เย็นบ่ เย็นบ่ พาไปกระซ้ำลูก ใส่กระซ้ำ เอาตัวนี้จ้ะ เอาตัวนี้เถอะ แล้วแล้วบ่ทางในบัดนี้ โอ้ เราถูเช้าถูแลง ทำความสะอาดเฮือนซานพี่น้องเนาะ ບ່ອນເຮືອນສະອາ ສະແຕວເພິ່ນຊິເທອັນນີ້ໄປ ປູນເທຄຸງເລີຍໂຕນັ້ນເນາະ ສະແຕວເນາະ ນີ້ນະ. ໝ່ອງນີ້ບໍ່ໄດ້ເທຄຸງ ປ້າ ງາມແທ້ຜັກອັນນີ້ນະ. ຄັກແນ່ ເອົາ ແມ່ນຍັງຂ້າງນັ້ນກໍປູກບໍ່ ໝາກແຕງນະ? ປ້າເຕີ ຍັງເຫຼືອແຕ່ທາງເຂົ້ານີ້ບໍ່? <laughs> ໂອ້ຍ ຍັງເຫຼືອແຕ່ທາງເຂົ້າ. ເອົາ ມາຍັງລູກນະ? ຮະ ປູ ເພິ່ນເຢັນ ດິນນ້ຳເຢັນເບິ່ງນີ້. ບໍ່ ເຈົ້າຕ້ອງດິນຢູ່ລຸ່ມເດີ ແມ່ເດີ ແມ່ເຈົ້າຖູເຮືອນເດີ ເຈົ້າບໍ່ຂຶ້ນເທິງເດີ ເດີ. ໂອ້ ໃຫ້ແມ່ເຈົ້າຖູເຮືອນມັນແລ້ວ ງານເຂົ້າແລ້ວມື້ນີ້. ມາເຈາະມາຢ້ຽມມາຢາມສະແຕວ ມາມື້ນັ້ນບໍ່ຄົບ ບໍ່ພໍ້ ມິດສະໝໍ້ຢູ່ມື້ນະ.
ມື້ນັ້ນໄປເບິ່ງເຈົ້າເກີດລູກ.
ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າເກີດລູກຢູ່ອັນໝູ່ບ້ານນັ້ນພຸ້ນບໍ່? ຖື ໂອ້ ເຮືອນຊານສະອາດສະອ້າງພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ຫາມັນຖູມັນກໍສະອາດ. ດິນທາງລຸ່ມພີ້ແຫຼະເຈົ້ານະ ຂຶ້ນໄປສັກໜ້ອຍແມ່ບໍ່ແລ້ວອີກ. <laughs> ແລ້ວແລ້ວໃຫ້ແມ່ເຈົ້າພັກແດ່ເດີ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງອັນຂຶ້ນໄປເດີ. <laughs> ຄັນເຈົ້າຂຶ້ນໄປແມ່ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ພັກໄດ້ມື້ນີ້. ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັກມັນຍັງທາງນັ້ນ ຕົ້ນໝາກນັ້ນນະ.
ມັນກາຍໄປແດນເຂົາ.
ໂອ້ ເຈົ້າບັກເອງບໍ່? ຂຶ້ນບັກເອງເລີຍ. ປ້າ ວ່າເກັ່ງແທ້. ຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍມາ ຂ້ອຍວ່າໃຜເດ້ບັກໃຫ້ລາວນີ້ວະ. ບໍ່
ຢ້ານຫຼາຍຢ່າງແດ່ ມັນ ຄັນວ່າມັນລົ້ມມັນກໍຊິທັບກຳແພງ.
ມັນໜຶ້ງໄປທາງນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ ໄມ້ບໍ່ມີແກ່ນ.
ແມ່ນ ໜຶ່ງເທື່ອມັນຂຶ້ນຈາກລົ້ມກໍຫ້ວຍ ເວົ້າບໍ່ໄດ້ ລົມມາເນາະ ເຮີ້ມໄປທາງນັ້ນປ້າ.
ແປ້ນໄວ້ລະດີ. ເຮົາສະບາຍໃຈ ເຮົາກໍສະບາຍໃຈ.
ແມ່ນ.
ມັນຕົກໄປທາງເຮົາ ຢ່າມັນ.
ສັກໜ້ອຍໂຮກໄປທາງເພິ່ນ ເພິ່ນເວົ້າອີກເນາະ. ເວົ້າແລ້ວກໍສະແຕວນີ້ເຮັດໄດ້ໝົດທຸກຢ່າງນະນີ້. ກໍພຽງແຕ່ຄັນແມ່ນໂຕໃດກ້າຂຶ້ນໄດ້ນີ້ແມ່ນລຽບເລີຍ ບໍ່ໄດ້ຈົ່ງເນາະ ບໍ່ໄດ້ຖ້າໃຫ້ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ມາອີກ ຂຶ້ນເລີຍ.
ຖ້າເຂົາມັນຍາກ
<laughs>
ເຮັດໄດ້ເຮົາກໍເຮັດ.
ມັນເພື່ອເພິ່ນຊິມາບໍ່ໄດ້ໃຈເຮົາແລ້ວເນາະ. ບາງເທື່ອເຮົາບອກຕອນເຊົ້າມາຕອນແລງບໍ່? <laughs> ແນ່ນ ແນ່ນ ບອກຕອນເຊົ້າມາຕອນແລງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ໃຈກໍພໍຂຶ້ນແລ້ວຂຶ້ນໄປ ປີນຂຶ້ນເລີຍ.
ເກີດມາຕ້ອງສູ້ທຸກຢ່າງ.
<laughs> ຜູ້ຊາຍເຮັດໄດ້ ເຮົາກໍເຮັດໄດ້ແມ່ນບໍ່? ໄດ້ເບິດທຸກຢ່າງ. ຈັກວ່າໄຖນາກໍໄດ້ຈັກ ໄດ້ບໍ່ໄຖ? ເຄີຍໄຖຢູ່ບໍ່?
ຄວາຍໄດ້ຢູ່.
ຄວາຍກໍເຄີຍໄຖ? ບໍ່ວ່າ. ເປັນເບິດທຸກຢ່າງຈ້ະ.
ລົດໄຖນີ້ບໍ່ເປັນ.
ລົດໄຖນີ້ທ່ານໄດ້ເຄີຍບໍ່? ຄັນໃຫ້ໄຖຈັກກໍຊິເປັນຈັກລົດໄຖກັນເນາະ.
ບໍ່ເປັນ.
ບໍ່ເປັນ.
ເຮົາເຕ້ຍ.
ເອົ້າ
ເຄີຍໄຖແລ້ວ. ເຄີຍຂຸດນາ.
ເຄີຍລອງແລ້ວແຕ່ບໍ່ໄດ້.
ກໍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ມັນບໍ່ຖະໜັດ. ມັນລ້ຽວຍາກ
<laughs>
ເຮົາເຕ້ຍ.
ເຮົາແບບວ່າຢາກສ່ຳກັນກັບໄຖເນາະ ລົດເດ້ເນາະ ເອົາແຂນເຮົາເງີງຂຶ້ນຊີ້ຫັ້ນນະ.
ຄັນວ່າລົດເຮົາເອງມັນກໍໄຖໄດ້ຢູ່ ອັນນີ້ລົດເຂົາເຈົ້າປັບຍາກ ປັບຂຶ້ນປັບລົງ.
ຄັນມັນເປັນລົດຕົວເອງຊິງ່າຍຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ບັດຄວາຍບັດໄຖໄດ້. ປາໂທ້ ເປັນເບິດທຸກຢ່າງດີໄດ໋ເນາະ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ໃຜເກີນນີ້ໄດ໋ ຜູ້ຊາຍກໍບໍ່ຊອ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເກີນດອກວ່າ ທາງສະແຕວວ່າ ຜູ້ຊາຍເຮັດໄດ້ ເຮົາກໍເຮັດໄດ້ດອກວ່າ ໄດ້ທຸກຢ່າງ ຂໍພຽງແຕ່ມີນະເນາະ. ຄັນກະເຮົາພໍເຮັດໄດ້ ເຮົາກໍເຮັດໄປ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ສາໃຫ້ເພິ່ນເຮັດເຮືອນເຮັດຊານເພິ່ນຊະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຊັດເຮືອນເຊັດຊານ ໃຫ້ມັນແລ້ວມັນທົ່ວ ພໍໄດ້ພັກໄດ້ຜ່ອນກັນແຕ່ເຊົ້າ.
ຈັ່ງໃດຈັ່ງຊິປັດໃໝ່
<laughs>
ໄປກ່ອນ.
ຖູໄປໄດ້ກໍເຊົາເມື່ອຍກ່ອນ ຈັ່ງປັດອີກໄງເນາະ ເປັນລົມເດ້ ສັກໜ້ອຍເປັນລົມກ່ອນເດ້ເນາະ. ໃຄຢູ່ ພວກເພິ່ນຢູ່ລຸ່ມນີ້ ຖູມັນແຫ້ງແລ້ວຈັ່ງປັດໃໝ່ບັດນີ້. ປັດເຮືອນປັດຊານຊະເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີສະແຕວເດີ.
ໂດຍ.
โอ้ เนาะ แม่นเฮือนแม่นซานพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ได้เซา ฝนตก <coughs> เพราะว่าฝนตกมีแต่ใบไม้ใบโตะ โอ้ อันเครื่องปลูกเพิ่นกะฮอบเบิดเฮือน โอ้ เนาะ ตะ คันต้นกกยานางเพิ่นยังเอามาปลูก มันปลูกมันเกิดเองบ่ หรือเอามาปลูกนี่ คิดว่านั่นนะ ปลูกแบบมา ยังเหลือแต่ทางเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนสาวแต๋ว โดย กะหันเพิ่นปลูกเบิดทุกอย่าง โดย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี